พ่อให้พ่อกินนำ
หือ อันนี้วะ
พ่อกินอ่ะ
อีนี่มันแพงมันแบบกูกินแล้วมันย่านกูยำหมดก่อนมัน
ที่รักกินบ่ มันตอนสุดท้ายเด้ที่รัก
เออกินรสกินรสสุดท้ายก็กินชาเทียทะละให้
ว่าสุขภาพบ่ค่อยดีเด้
มันก็มันบ่ค่อยดีนะจังว่าให้มันหั่นล่ะให้เล่ารส
เอาสุดท้ายผัวรอเนาะ
หืม
จะเอาอีกบ่ <laughs> พ่อ
ฮะ
วันนี้หนูบ่ได้อยู่เด้อจะ
ที่ไปใช้
ไปซอยงานกับเจ้าเฮ็ดกับข้าวก่อน
เออไปซอยเพิ่นเฮ็ดให้ซอยเพิ่นให้มันแล้วเด้อ
ประมาณ บ่ายๆก็สิมาหรอก
เออบ่เป็นหยัง
เอาแนวไปซอยงานเพิ่นนำ
ห่อข้าวไปนำ ข้าวห่อหยังจะได้ไปซอยเพิ่นก็คือซอยแห้งซื่อๆนี่แหละ
เอาข้าวสารไปนำ
ข้
เอาไป
หวยน้อย
าวฉานข้าวฉานเหรอ
เออจักข้าวสารไปนำจัก หลายเติบเด้อไปให้เพิ่นมากินพร้อม
หวยน้อย
ใช้งานมันจะ2
สอง
กิโลก็พอแล้ว
เออเท่าใดก็เอาไปช่วยเพิ่นโลดล่ะ
มอไซค์มีน้ำมันบ่ล่ะบัดนี้พ่อ
ฮะ
มอไซค์มีน้ำมันบ่ล่ะ
เอาพ่อเติมไว้แล้วตัว
เติม
เตรียมทางอยู่
เออเต็มถังไว้แล้วล่ะ
ประมาณบ่าย 3แล้วลูกมาเด้อ
จ้ะจ้ะ ให้มาอีหลีเด้อให้ตรงเวลาเด้อ
โอ้ยก็เล่นเนาะเนี่ยเผื่อบิดซ่าเด้
แล้วบิดท่าปานนั้น
พี่บินจ๋า
อะไร
ยำให้น้องกินแน่
มึงที่กินอยู่วะ มา ห่วย
กัดได้บ่บุ
กัดบ่ได้กูก็ ตัว โอ้
ขอกินปลาเอาว่างว่างเลย
คือกิน ว่าที่ป้อนนั้นมันบวมคำใหญ่ก่อนเนาะ
กินปลา
บ่เอามันบ่ บ่ป้อนกูก็ที่อื่นน้องท้องกูเนี่ย เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ อาจงเด้อบ่ายถามให้มา
โอ้ยผ้าที่ไม่ทั่วเท่านี้ ไปใส่ละพร
ไปเฮือนงานไปช่วยงานเขาว่าซั่น
บ่
เออ
โอ้ย ไปงาน
เออ
ช่วยงานเขา
เออไปเฮ็ดแนวกินไทยไปเฮ็ดแนวกินช่วยเขา คันบ่ไปมันก็บ่คือบ้านเดียวกัน
บ่ ว่าสิชวนไปนาสนอก
ฮะ
ว่าสิชวนไปนา
เออจังหน่อยก่อนบ่ายเที่ยงพุ่นละมันมาก่อนค่อยพากันไป
ว้าย คันบ่อยู่ก็ อีหลาเด้ซั่น
ฮะมันไปใช้วังนึงนี่
ย่างเข้าไป
ว่า
อยู่ในเฮียนนี่ละ
ไปกับอีหลาก็ได้ดอก
หืมไปกับวิลา เออขันสั้นก็ให้มันมาก่อน ค่อยไปกับมันก็ได้เฝ้าไปเฝ้ามาล่ะ
เอ้ามาไสล่ะ
มาแต่ในเฮียนนี่แหละพี่อ้าย
ผมไปกับน้องก็ได้ดอก
แม่นบ่ อีนางมึงสิไปน้ำมันอยู่บ่
ไปใส่พอ
ไปนะ
ว่าสิไปหน้าว่าท่าน
ไปหน้าบ่
เบิ่งเขาหานพอเกี่ยว
เออไป
ไปอยู่บ่
ไปอยู่
เบิ่งให้มันดีๆเด้อเบิ่งแล้วมาฟ้าวมา
จ้า
อย่าอยู่โดนเด้อที่มีแนวไปอยู่มื้อนี่กูที่มีแนวไทยถูอยู่
บ่ บ่ไปโดนดอก
ฟ้าวไปฟ้าวมา
บ่เกิน30นาทีดอก สิเร่งให้ดอก
ไปสิเร่งหยัง
เร่งไปเบิ่งนี่ล่ะ
เบิ่งก็เข้าล่ะ
กะเบิ่งเขาเบิ่งปลาเบิ่งหยังนี่ล่ะหามีปลาขอนพอได้มาหมก
แม่นอยู่ดอกเด้อปลาทิวก็เอาเด้อปลาทิวน้อยเถื่อมาหมกแล้วเด้อ
แม่นแม่นบ่ล่ะ
อยากกินอยู่
หมกแค่กับตำบักหุ่งนี่แทบปานหยังแล้ว
ปลาขอนมันแซ่บอยู่แล้ว
ไปพากันไป
ไปหาแจ้งเอาหยัง
ไปกันเด้อสั่นพ่อ
ไปละ ข่อยว่ามันมีแผนกับคักเท่าบักอันนี้ เบิ่งมันเบิ่งลูกเฮาตามันอยากท่อนแล่นวาดหนึ่งนะ ให้เจ้าท่อมมึงเด้อ พิจารณาท่อมมึง ขันท่าบ่ดี บายมันโลด
บายเลยบ่
บ่ฉันแหวนน่ะนะดึงโลดน่ะมาบอกข่อยก็ได้ อธิบายมัน
ไปจอบเบิ่งดอก
จอบเบิ่งเด้อ บักนี้มันจ่ายจังไรบักนี้
สิเป็นจังซั่นเดี๋ยวสิไปจอบเบิ่ง
ไปเบิ่งโลด ถ้าบ่ดีแล้ว มาบอกข่อย
แม่นเดี๋ยวสิมาบอกสิไปจอบเบิ่งสิไปร้อยจอบเบิ่งให้
ไปร้อยจอบเบิ่งเด้อมึงละอีนางมากกูสิบอกมัน บักอันนี้บ่เป็นท่าปานใดลิคนกูเดียวเบิ่งหัน มันจากไหวแน่จักหน่อยอยู่ บ่โดนมึงที่ถือขันแหวนกูอยู่ ว่าแหวนใช่กับแหวนขัวแล้วกูที่ดึงแต้หูมึง มึงรอด
มา ปวดขาแท้นี่ไหม
ไปเฮ็ดหยังมาพี่อ้ายคือจังปวดขา
จัก เป็นแต่น้ำมือไปเอาปลาขอนพุ่นบุ
โอ้
นอนไม่มันเล่นอยู่นี่ซะก่อน ปวดขา
ปวดขาซั่นบ่พี่อ้าย
แม่น
มาสั่นข่อยสินวดให้
ฮะ
เดี๋ยวข่อยสินวดให้
เคยนวดอยู่บ่
เคย
เจ้ ห่วยมันก็ดีแล้วสินะ โอ้ยเนาะ เกิดเป็นพี่อ้ายมีน้องเมียงามมันก็จั่งซี้ล่ะมีความสุข โอ้ยปวดขาปวดขา เจ้าบ่ปวดแน่บ่อีหล่ะ
บ่ทันได้ปวดแหมพี่อ้ายเดี๋ยวสักพักมันคือสิปวดหั้นล่ะ
ว้าย รู้จักฮอดเวลามันสิปวดเว้ยโอ้ย เออ โอ้ยมีแฮงเด้อ้าย โอ้ย โอ้ย ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกไอ้นี่ละนี่ละนี่ละใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> อ้านี่ละ โอ้ยจะมันไม่แห้งเด้ อ้านั่นละ
เป็นจั่งใดแหน่พี่อ้าย
โอ้ยไม่แห้งหลายเด้ เออ โอ้ย
ข้อยคือทรงสิปวดขาแท้บัดทีนี้
เดี๋ยวปวดเดี๋ยวสิพี่อ้ายสิ นวดให้ดอก นั่นละ โอ้ย นั่นละนั่นละ ขึ้นมาอีกจักหน่อย
ขึ้นมาอีกซั้นบ่พี่อ้าย
ขึ้นมาอีก นั่นละนั่นละนั่นละ โอ้ยอย่าดึงนะอย่าดึงโอ้ยนั่นละนั่นละ อย่าหยิกนั่นละโอ้ย
ข้อยบ่ได้หยิกเดะล่ะข้อยนวดซื่อๆ ข้อยปวดขาคือกันแหมพี่อ้าย
เดี๋ยวสิบีบให้ดอก
แม่นอิหยังน้ออ่อนต่วยรวยอยู่นี่ติ๊งติ๊งติ๊ง
อย่าปาก อันนี้อ้ายมัน
อ้ายมันซั้นบ่มันคืออ่อนต่วยสวยแท้อ้าย
อ้าวธรรมดาล่ะจักหน่อยมันก็ตึง อย่าหยิกมันล่ะ โอ้ย มีความสุขหลายเด้ อีล่ะ
จ๊ะ
โอ้ย โอ้ยพี่อ้ายไม่แห้งแล้วล่ะมา อีล่ะ นวดบ่
นวดอยู่ เปลี่ยนบ่
เปลี่ยน
มา
อดได้บ่น้อ อดได้บ่น้อมันคือ
พี่อ้าย เจ้าคิดว่านวดหม้องใดแล้วมันมีแรงก็นวดหม้องนั้นล่ะเด้อ
จ้า โอ้ยล่ะ ปาด โอ้ยขาจังไหนมันนิ่มแท้โอ้ย ถือใจพี่อ้ายเด้ อันนี้มันอิหยังเนาะหนานปักซี่ผู้ใดเนาะนี่มันไงแท้
นานผักชีข้อยนี่ล่ะพี่อ้าย เฮ็ดค่อยค่อยเด้อมันสิมุ่น
จะคิดทนได้สำไหนแล้วเนาะเพราะอยากเต้นสักมันบุญได้เด่นอ้าว ปาด
ยับขึ้นมาอีกพี่อ้ายยับขึ้นมาอีกแหน่แหม ใกล้แล้วนี่แหม
ปวดมองได้แน่ ปวด
หม้องนี้ล่ะ
เอ้ยเมื่อยมันขาวแท้ เอ้ยทั้งเบานวดนะบลา โอ้ย เอ้ยนั่นพักชี โอ้ยใส่ปุ๋ยอย่างน้อมาหลายแต่น้อมางับ
ก็พี่อ้ายนั่นล่ะใส่ให้น้องน่ะ จั่งได้งามปานนี้
พันสันเฮาก็มานวดซุมือได้บ่ทีละ
เอาทำไมพี่อ้าย หาอิหยัง
อดบ่ไหวเด้อ โอ้ยลุกลุกลุก
พี่อ้าย บัดนี้มาเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนหยังอี
ทันได้เฮ็ดท่า
ก
บีบอยู่
อีหลาสิเฮ็ดเองติบัดนี้
แม่นข้อยสิเฮ็ด
โอ้ยถูกใจพี่อ้ายเด้
เห็นบ่น่ะเห็นบ่
เห็นเห็นเห็นกูเห็นนะเดี๋ยวก่อน กูว่าแล้วเป็นคือพ่อเว้าอีหลี เบิ่งเด้อมึงย่างนำก้นกูเด้อกูสิเฮ็ดให้มึงเบิ่ง มึงอยู่ซื่อเด้อ มึงเห็นนะมึง กูว่าแล้วกูมาฮอดเรือนบ่เห็นเนี่ย
ว้าย เออนั่นละนั่นละนั่นละ เออนี่ละนี่ละ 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 อ้ายเออนี่แหละที่รัก โอ้ยเตียงหักซะเนาะ เอ้ยเบิร์นบุบซะเนาะ เอา คือบีบแห้งแต่เนาะบัดนี้ ที่รักจ๋าอย่าบีบแห้งหลายที่รักโอ้ย เดี๋ยวพี่ อ้ายผัวจะตายเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีละ เฮ็ดแฮงปานนั้น
นิ่มไหมนิ่มปะฮะ กูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงยังอยู่นี่กูว่าแล้ว กูพิรุธแล้วกูไปแป๊บเดียวได้เนี่ย กูกลับมาก่อนเวลากูฮู้ว่าพ่อบอกเลย
อิหยังอีก
เป็นจังซี่ตลอดบักเฒ่าของมึงกูอยาก มึงสิเฮ็ดอีกบ่ฮะมึงสิเฮ็ดอีกบ่ มึงเฮ็ดอีกบ่ฮะ เฮ็ดอีกบ่
เอาเฮ็ดหยัง
โอ้มันลักลี่นวดอยู่นี่ปะโธ่
ให้ ปวดขาให้น้อง
เหรอปวดขาใช่ไหมปวดขาใช่ไหมฮะนี่จะนวดให้เอา เอาดีบ่เอาไหม ฮะมึงจะนวดอีกบ่ ถามว่านวดอีกบ่ฮะ
บ่ครับบ่ครับ บาย
นวดอีกบ่ เมื่อมึงน่ะ ยื่นหาพ่อมึงเจ้ มาแม่มึงน่ะยื่นนะฮะ ไม่
โอ้ยแม่มึงเอ้ยมัดกุลา ดเกือบกูตายโอ้ย โอ้ยปวดไปหมด วุ้นเส้นมานวดให้พี่แน่ โอ้ย